อย่านั่งโซฟานะ เนื้อตัวสกปรกอะไปนั่งเก้าอี้ไป ก็แค่ญาติจนๆน่ะเจ จะสนใจทำไมอะ หยุดพูดเลยละเจ มาหาใครคะ มาผิดบ้านปะ
สวัสดีจ้ะนี่พลอยน้องสะใภ้พี่ใช่ไหม
ใครน้องสะใภ้เธอ พี่สาวแฟนฉันคงไม่แต่งตัวอย่างนี้หรอก
พี่เป็นลูกพี่ลูกน้องเจน่ะ แล้วเจอยู่บ้านหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อ เจ
จ๋า
มานี่หน่อย
อ้าวพี่มุก
เจ
พี่มาได้ไงเนี่ย แล้วทำไมพี่มุกมาไม่โทรบอกเจก่อนอ่ะ มาเข้ามาก่อนเร็ว
จ้ะ
เดี๋ยว เท้าเลอะขนาดเนี้ยไปล้างเท้าก่อนไหม
พลอย ทำไมไปพูดแบบนั้นน่ะนี่พี่สาวเจนะ ไม่ต้องหรอกครับพี่มุกเข้ามาก่อน
จ้ะ
พี่มุกพี่เอาของฝากมาอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่มาแค่ตัวเจก็ดีใจแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
พี่หิวไหมพี่เดินทางมาตั้งไกลอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวแน่ๆเลย พลอยไปทำกับข้าวไป
อยากทำก็ทำเองดิขี้เกียจ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไม่ค่อยหิวน่ะมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว
งั้นเอางี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวนอกบ้านกันหน้าปากซอยมีร้านอร่อยมากเลย
แหมบริษัทจะล้มละลายอยู่แล้วยังมีอารมณ์ไปกินข้าวนอกบ้านอีก ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเงินไปจ่ายเขาก็คงได้ไปนอนใต้สะพานลอยแล้วมั้ง
นี่พลอย ถ้าเธอไม่พูด ก็ไม่มีใครหาว่าเป็นใบ้หรอกนะ อย่าไปถือสาเลยนะครับพี่มุกพลอยเขาเป็นอย่างนี้แหละครับจริงๆเขาก็เป็นคนดีนั่นแหละ งั้นเอาอย่างนี้พี่ไปนั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวเจไปทำกับข้าวให้กินนะครับ
ได้จ้ะ
ไป
อย่านั่งโซฟานะ เนื้อตัวสกปรกอะไปนั่งเก้าอี้ไป จะมายืมเงินเจเหรองั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้ผิดหวังอะ เธอก็เห็นสถานการณ์ตอนนี้แล้วนี่ เจเขาไม่มีให้เธอหรอก
ไม่ใช่นะพลอยคือว่าพี่
ไม่ว่าจะยืมด้วยเหตุผลอะไร เขาก็ช่วยเธอไม่ได้หรอก ถ้าเธอไม่อยากให้เขาลำบากใจอ่ะ ก็กลับไปได้ละ
งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
ไม่ส่งนะ
นี่จ้ะ
พลอย พลอย
อืม
เกลือในครัวหมดแล้วเหรอ แล้ว พี่มุกอะไปไหนแล้วอะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อ เห็นพี่เขาบอกว่ามีธุระก็เลยกลับก่อน
อ้าว แล้วทำไมพลอยไม่บอกให้พี่เขารอกินข้าวก่อนล่ะ หรือว่า พลอยไปพูดอะไรหรือเปล่า
ก็แค่ญาติจนๆน่ะเจ จะสนใจทำไมอ่ะ ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย จะช่วยอะไรเขาได้
ญาติจนๆแล้วทำไมอ่ะ เมื่อก่อนเราก็จนแบบนั้นไม่ใช่เหรอทำไมต้องมาดูถูกกันด้วย ถ้ามีคนมาดูถูกพลอยว่าจน พลอยรู้สึกยังไง เจจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครที่รวยไปตลอดชีวิตและจนไปตลอดชีวิตหรอก ก็เหมือนเราตอนนี้ ถ้าเราหาเงินมาหมุนไม่ได้เราก็จนเหมือนกันนั่นแหละ
หยุดพูดเลยละเจ
พลอย นี่พลอยทำอะไรอ่ะ
เจ ลุงป้านาอาได้ข่าวว่าบริษัทเจกำลังเจอปัญหาญาติญาติเลยรวมเงินได้หนึ่งล้านบาทเพื่อช่วยเจนะ ถ้าโอนให้เจคงไม่รับ พี่เลยรีบนั่งรถไฟมาตั้งแต่เช้ามืดเพื่อมาหาเจ เงินนี้อาจจะไม่มากนัก แต่ญาติทุกคนก็เต็มใจที่จะช่วยเจนะ หวังว่าเงินนี้จะช่วยให้เจผ่านวิกฤตนี้ไปได้ สู้ๆล่ะ สงกรานต์ปีนี้พาพลอยกลับมาเยี่ยมบ้านเราด้วย ไม่ว่าเจจะรวยหรือว่าจนน่ะจำไว้ว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกันนะ
ในกระดาษเขียนว่าอะไรหรอ
อย่าอ่านเองแล้วกัน นี่ไง ญาติจนๆที่พลอยพูดถึง